ในน้ำ นะดังจ๋อมแล้วหายไปเลยอะ สั่งงานไปใช่ไหมให้ไปค้น สิ่งที่น่าสนใจที่สุดสำหรับเราจาก Guinness Book of Record ใครมียกมือสิ ขอดูหน้าคนมีหน่อยค่ะ จอมนะมีแต่จอม โอ้แล้วบอกอยากได้สี่นะ อยากได้สี่ อ่ะ ต่อไปนะคะเรามาดู ข้อ9มาดูข้อ9ค่ะปรากฏว่าวันนี้ไม่มีงานนำเสนอ ข้อ9มี6ข้อนักเรียน correct the error correct the errors เมื่อวานนี้ไปสอบยากไหม ไปสอบไหมคะ ยากไหมภาษาอังกฤษยากไหม ง่ายคนบอกง่ายกว่าครั้งก่อน อ่ะเรามาดูนะคะ correct the error นักเรียนลองทำดู แก้ข้อที่ผิดที่มัน error คนไทยเรียก error นะคะภาษาอังกฤษต้อง error error นะคะ correct the error Oslo number one ห้องไหนคุยนะ ใครมีธุระเชิญนะคะ มีธุระป่ะมีธุระเชิญนะคะ มีธุระเชิญข้างนอกห้องนะคะ Number one เดี๋ยวมาช่วยกันทำนะ Oslo is one of the colder towns in Norway ตรงที่ขีดนี่อันนี้เขาดีนะเขาบอกเลยว่าตรงเนี้ยผิดตรงที่ขีดเส้นใต้เนี่ยผิดเราแก้ให้ถูกนะเรียนจับคู่กันลองแก้สิมันน่าจะเป็นอะไร ลองแก้ดูนะคะ The Vatican is one of the smallest countries of Europe ขีดเส้นใต้ตรง of มาแปลว่า of เนี่ยผิด แก้ of ให้เป็นอะไร ลองดูสิจับคู่กันสิ ฝั่งโน้นได้ไหม I don't know นะ ดีมากค่ะ ที่ยังพูดคำว่า I don't know เป็น นะ เรียนอังกฤษจบไปแล้ว ไหนลองพูดอังกฤษให้ฟังหน่อยสิ อังกฤษ เสียงดังฟังชัดนะ อังกฤษช่างกล้านะ แต่พูด I don't know เก่งก็โอเคแล้ว พูดได้แล้วนะ I don't know. English is one of the most easy languages ที่ขีดเส้นใต้ผิดนะคะ ลองดูค่ะ I bought the expensive vest dress in the shop. แก้เป็นอะไร Who did make the first car? อ้าวเร็วแก้นะคะ เป็นอะไร เดี๋ยวถามทีละคนดีกว่า Who draw best in the class? Who draw best in the class? ข้อสุดท้ายทำไมไม่ขีดล่ะ เพราะอะไร ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ดูสิ วันนี้คิดอะไรเป็นเรื่องเป็นราวหรือยังเนี่ย คิดอะไรเป็นเรื่องเป็นราวหรือยัง มาโรงเรียนมีปากกาไหม ชื่ออะไรบอกชื่อมาสิ เดี๋ยวเอ่ยชื่อไปออกอากาศ ชื่ออะไรยืมปากกา กิติโชคเหรอ เพื่อนล้อเล่น นิสัยเอาเพื่อนมาล้อเล่นไม่เอา เสร็จหรือยังคะ มาโรงเรียนไม่มีปากกา เหมือนไปรบไม่มีอาวุธ ไม่มีดาบ เสร็จหรือยังอ่ะ มา ดูข้อหนึ่งนะ มาดูข้อหนึ่งแล้ว Number one, Oslo is one of the colder ได้เปล่า ไม่ได้ค่ะ เป็น the coldest มั้งใช่ไหม มั้ง มาดู correct the error. Number one นี่ ในสไลด์พร้อมกันค่ะ Correct the error ดูซิ ดูซิ แก้อย่างนี้เปล่า ข้อหนึ่งค่ะ Oslo is one of the coldest towns in Norway. ในนอร์เวย์เนี่ย มันมีหลายเมืองที่อากาศเย็น แต่มีเมืองหนึ่งที่หนาวเย็นที่สุด คือเมืองออสโล นะคะ Oslo is one of the coldest towns in Norway เรียบร้อยนะคะ อ่ะ number two ไปดูที่โจทย์ค่ะ แก้อะไร The Vatican is the smallest country of Europe. Of เขาบอก of เนี่ยผิด แก้เป็น in ใช่ไหมคะ มั้ง แต่ถูกนะคะ ไปค่ะ The Vatican is one of the smallest countries in Europe. นครรัฐวาติกัน ใช่ปะเป็นเมืองที่ประเทศที่เล็กที่สุดในยุโรปนะ รัฐวาติกัน เล็กที่สุดในยุโรป อยู่ในอิตาลีปะอ่ะ ไปดูค่ะ English is one of the most easy languages. Most easy ไหม ขั้นสูงสุด easiest ใช่ เราจะต้องเปลี่ยน y เป็น i เติม est เพื่อทำเป็นขั้นสูงสุดนะคะ เป็น English is พูดดิ พูดดิ เออเห็นไหมพอไม่พูดแล้วมันพูดไม่ถูกเห็นปะ English is one of the อะ the เวลามาเจอกับคำที่ขึ้นต้นด้วยสระออกเสียงอ่ะอูอีเออนะ ต้องลดเสียง <laughs> ลดเสียง the เป็น the นะ the English is one of the easiest languages. ได้ช่วยเล็กน้อย ได้ไหม พูดเถอะ ก็พูดได้ในชั่วโมงเรียน พอนอกชั่วโมงก็ไม่พูดแล้วภาษาอังกฤษ ถูกไหมอ่ะ ไปข้อที่สี่ number four number four. I bought the expensive dress in the shop. แก้ตัวนี้ค่ะ ใช่ เพราะคำว่า expensive ใช่ไหมต้องเป็น the most ก็เป็น อ้าว พร้อมกัน one two three สไลด์ I bought ใช่ไหมคะ I bought the most expensive dress in the shop. อ่ะ เรียบร้อย most expensive ซื้อชุดที่ราคาแพงที่สุดในร้าน ออกข้อสอบนะ แหมปีนี้ไม่สอบตกดีใจเป็นบ้าเลย เพราะแปลว่าการเรียนเทอมที่แล้วได้ผล เทอมหน้าเอาใหม่ เออ เอาใหม่ เทอมนี้เอาใหม่ เพราะว่าเรียนแบบเทอมที่แล้วมันได้ผลใช่ไหมเออ เทอมนี้เอาอีก เรียนแบบเดิมอีก ยังไงยังไงก็ได้หนึ่งนะ ใช่ปะได้หนึ่ง ได้หนึ่งก็โอเคแล้ว ไม่ยอมลุ้นสี่กันบ้างเลยเหรอ อ่ะ ต่อไปค่ะ Who did make the first car?
ทำไงคะ ได้สิ อ่ะ who does ไม่ใช่ who อะไรดีนะ ไม่ who do ไม่ อ่ะเร็วเร็วแปลว่าอะไรอ่ะข้อห้าใครอะไร ใครสร้างใครประดิษฐ์รถคันแรก make แปลว่าทำใช่ไหมทำ ใครทำใครสร้าง ลองพูดประโยคก่อนสิลองพูดสิแล้วมันจะรู้ เออน่าจะพูดว่าอะไร Who did make the car, the first car? Who ใครสร้างรถคันแรกใช่ไหมใครทำรถ ก็ตัด did มันก็จบแล้วอะก็เป็นอะไรคะ Who make the first car ใช่ป่ะ มั้ง ใช่ ทีนี้มันเป็นทำมาแล้วไง the first car คันแรกใช่ป่ะ ก็เป็น made เป็น made ค่ะ เป็น past tense เป็นอดีตใช้ verb ช่องสองค่ะ Who made the first car ใช่ไหม Who made the first car นะเวลานักเรียนเข้ามาที่ห้องเราเป็นเวรแต่เราเข้ามาที่ห้องเราตั้งใจว่าจะมาทำเวร เราเห็นห้องสะอาดแล้วถามว่าอุ้ยใครทำเวรอ่ะ ใช่ไหมคะใครทำเวรอ่ะ Who อะไรคะ Who cleaned the class ใครทำความสะอาดห้องน่ะ นะต่อไปค่ะ ข้อสุดท้าย Who draw best in the class ผิดนิดเดียวเอง ถามถึงไม่ได้ถามถึงอดีต ถามถึงปัจจุบันว่า ใคร วาดรูปได้ดีที่สุดในห้องนี้ who อะไรคะ ไม่ใช่ ไม่ได้ให้ตอบ <laughs> ให้ตั้งคำถามฮะ เติมอะไรคะ ไม่ คล้ายๆข้อห้าแหละ ข้อห้าเราตัด did ใช่ไหมแล้วเราเปลี่ยน make ให้ตาม tense ของมันใช่ไหมเพราะรถคันแรกเนี่ยใครประดิษฐ์ แต่อันนี้ถามถึงปัจจุบันว่าใครวาดรูปได้ดีที่สุดในห้องนี้ค่ะ Who draw the first car นิดเดียวเอง เติมคริสติน่าไม่ตอบเลยนะ ไม่ตอบเลยนะ กลัวครูเอาคืน เดี๋ยวตอบผิดครูเอาคืน อ่ะว่าไงประมุกไม่มาเหรอ ให้กระเป๋าแล้วไปเลยนะ กะว่าผ่านเลยอะ <laughs> ไม่ดีค่ะอ่ะเร็วสิ Who draw best in the class เติมอะไรคะ เติม s ที่อะไร <laughs> ตอบว่าเติม s เมื่อกี้ตอบหรือบนคะ Draws who draws best in the class เห็นไหมทำไมใช้เงี้ยเป็น present simple ใช่ป่ะ6ข้อ ยากไหมเนี่ย นิดนึง เอาละทีนี้เราจะดูในใบงาน ใครจะมีใบงานนะ นักเรียนดูใบงานนะคะ คนที่ยังไม่มีให้ดูหน้าตาว่าเป็นยังไงคะ เราจะเริ่มที่ใบงานที่1มีหรือยัง ยัง ทำยังไงจึงจะมี